ตีหนึ่ง
ยัดปะ
ยัด ลงที่เดียวเลยอ่ะ อุ้ยโจ้เฮียแล้วมาลงข้างล่าง
โอ้ย
ล็อกหนึ่ง ล็อกสอง แต่ซ่านี่บ้านพี่ไอ้หนุ่ม
ซ้ายผมตัวนึง
มาเติมอยู่ หมดโอ้ เฮ้ยมาอีก
เดี๋ยวอุลตร้าปะ
เสียงโกดังมี
Enemies ahead!
ใช่อ่ะ
ออกข้างนอกละ
ปัดปะพี่
หลังนี้หลังนี้
Watch out!
เจมรอพี่ก่อน เจมหน้าพี่ โอเค นอนเขายิงกันตรงไหนวะ
Enemies ahead!
โอ้ยโจรัสเฉย ไม่เห็นว่ะ
เขาลบหลังหินนะ
ดูยังไงก็ไม่เห็นนะ มันคือนอนหรือคนอะ
น้องน้อง
Enemies ahead!
ไม่ใช่แล้วมั้ง
คนว่ะพี่
ไปเลยปะล่ะพร้อมยัง
โหเลือดยังไม่เต็ม
มี first aid ให้อ่ะ
ไหนดิพี่
ข้างใน first aid แนะนำไปด้วย เจมส์พร้อมยังอ่ะ เจมส์ลืมเปิดไมค์
โอ้โหชะโอ้โหคุยคนเดียวตั้งนาน
แอบไปคุยกับสาวอีกแล้ว ตั้งใจเล่นก่อนดี
<laughs>
เดี๋ยวค่อยคุยสาวอ่ะ คุยเมื่อไหร่ก็ได้กับสาวอ่ะ
โอ้โหพี่นัทรู้นะ พี่นัทรู้ทันเหมือนนี่เลยพี่เหมือนแบบเคยทำเลยเลย
ไม่กูเห็นประจำเลยมึงอ่ะ
<laughs>
อย่างช็อป
เพื่อเด็ดแบ่งได้นะ
คูณสี่ไหม
เอาเก็บให้หน่อย
คาไหมพี่
ข่าว ไม่เอาเลยอยากเล่น VS ว่ะ
VS เฉย
พอไหมอ่ะ
เจอเลเซอร์บอกเลยนะพี่พร้อมแล้ว
เอาเลย
อยากลองเลเซอร์คูณสามมั้งวะ
ตอนนี้เสียงผมโอเคยังทุกคน หรือเสียงเกมดังไปอีก
คูณสี่พี่นะ
เฮ้ยหน้า น้องหนึ่ง มีคนยิง flare ต้องบินมา
คูณสี่คูณสี่
มีแล้วมีแล้วเอาเลย เฮ้ย
เฮ้ยบ้าน
ของพาราไดยิงแพ้
น็อก โหไม่ทัน
คูณหกไอ้ศพ
เอาเอาเอา
ตบที่พี่ยิงอะ
เฮ้ยหลังผมมีคนมาว่ะ คนหรือบอทวะวิ่งแล้วก็หยุดโอ้ยพี่นัทคนพี่นัท
กำลังขึ้นมาช่วย
น้องหนึ่ง มีอีก
ตัวหลังบอทเปล่า
ตัวหลังบอทพี่แต่ตัวเนี้ยคน
หมดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ไม่มีแม็กเลยอะแม็กฟ้า เป็น โฟนะพี่ตรงเนี้ย
มีแล้ว ป้ายชื่อแม่งเด่นเดี๋ยว
ป้ายชื่อแม่งเด่นเดือ
M4 ใหม่
ใช่พี่สีมันเข้มใช่ใช่ มันต้องเวลหกอะเวลหกอะสวยพี่
สวัสดีครับน้องอาย
นี่ดูเวลสี่ดิพี่นัทมันเห็นปะมันไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เวลหกอะ
อืม
สวยอยู่
ฉลาดอยู่แล้วเวลหกอะ
แต่อะไรก็สู้น้ำแข็งไม่ได้หรอกผมชอบน้ำแข็งสุดละ อุ๊ย
เฮ้ยคนยิงแฟนนะพาไดอะ ตามไปเดี๋ยว
100 เมตรเด้อ
สองหนึ่ง ตัวนี้มันวิ่งมาข้างนอกอ่ะ โอ้โหด้วย ไปข้างในมา
ด้านนอกเลยพี่
เออวะ โจเดิน สอง
หมดเกิน
พี่ดับปะ
มีแม็กเทพนะทิ้งไปละ
โอ้ยนิ้วเปียกอ่ะ
นี่เปียกแก้ว
เฮ้ยมีคนยิงพี่นัททางนู้น เนี่ยขึ้นคิวฟินเนี่ยตัวนี้ละ
Enemies ahead!
โอเค บนเขาเลยวะ
เนี่ยตัวเนี้ย
อืมยิงบัตรวะไม่โอเค
เจ็บมากเจ็บมาก เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ซ้ายผมพี่โจ เนาะ
หึ เฉียงขวา
หมดแล้วนี่
นอนนอน
ผมรีเกมแป๊บนึง นี่มันบั๊กอะ
เล่นด้วยสิเดี๋ยวผมจะพักนะครับจะไปดูแข่งละ ไม่ได้ใส่ครับถุงนิ้ว นิ้วสดผมอ่ะ นิ้วรวนนิ้วรวน อื้อหือจะรีเฟกแล้วเมื่อกี้ สวนแตกนะ อืม ขนาดวงแรงไม่ยังเล่นตลกอ่ะ งงว่ะ
บันเทิงอ่ะผมบอกเลยวงเนี้ย
อืม เดี๋ยวตายก็ตายอ่ะเพราะลีกอ่ะ โจไม่ได้ stream ครับ
test test พี่ test test
คนเหลือน้อยวะ พี่จะลงบ้านนะ เราขึ้นเขาหน้าเลยว่ะ
เนี่ยแล้ว M4 ด่านไอ M4 น้ำแข็งด่านเนี่ยคือถือแม่งโคตรสวยอะพี่เวล6อะ ด่านมืดอย่างเงี้ยโหยังสวย
ก็ยิงเป็นเกตหิมะครับ ไม่มีคนเหรอ คนเป็นอะไรหมดวะเนี่ย
19 คน ผมเปิด stream ที่สองก่อนดีกว่า เขาแข่งกันยังอะพี่แป๊บ
น่าจะแข่งแล้วนะ ไม่ชัวร์ คนไปไหนหมด พี่ว่าทางที่เรามาแน่เลยวะ แถบนี้ไม่มีเลยอะ ติ่มเฉย น็อกหนึ่งหน้าพี่ หน้าพี่วะ
คนเดียวพี่300
เข้าหัว เจ็บตรงนี้
Watch out!
ผมกำลังอ้อมให้ ผมห่างจากจุดที่พี่มา200
มันโดนหลังยิงอยู่
มันโดนหลังยิง
เอาหมด
ตาย บนบ้าน
มาแล้ว เออ
อุ้ยหน้ากู เอ้า what กำแพงบ้านสองตัวเลย
พี่
สองหนึ่ง
Watch out!
มันสโมกจะไปชุบ
ขวาไกลมีพี่นัท
น้องตาย
ผมขอไกลยิงทราบ
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงขวาไกลให้
ผมเดินได้ปะผมเดินได้ปะ
ไม่อย่าเพิ่ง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 
ตรงเนี้ย
Enemies ahead!
ขวาไกลเนาะ
ไม่ทันแล้วพี่
เดินเลยเดินเลย
ไม่อยู่หลังกำแพงเหรอพี่นัท
ไม่อยู่หลังบ้าน
ในบ้านแล้วพี่โจในบ้าน พี่
Enemies ahead!
กดให้กดให้
อ่า
เหลือขวาไกลสองตัวครบแล้วใช่ปะ
อืม
คุณโหแม่งยิงยากสัตว์เลย
Enemies ahead!
ผมจะเช็คบ้านแล้ว
บ้านนี้เลยพี่โจ
Enemies ahead!
เอ้า
อุ้ย
โจ้ต้องมาดึงน้องอ่ะแต่กูต้องดึงนี่หว่า
พี่นัทลงมาข้างในพี่ ผมหลังกำแพงโอ้โห
โจ้ไปขวาตัวหนึ่งนะ
โทษทีพี่โทษที พี่โจมันอยู่บ้านหลังแรกตัวหนึ่งนะ พี่บ้านชั้นเดียวอ่ะ
อืม
Enemies ahead!
เดี๋ยวพี่เนียนเนียนเอาตัวขวาก่อน
บ้านนี้เลย
มันเดินลงไป
รอแป๊บนะ
มาแล้วพี่นัทเห็นปะ
Enemies ahead!
คุณหกมันยิงยากอะสไน
นี่ผมไปลาดเขามาวะเนี่ยชิบหายแล้ว damage ขาดแน่เลย
โอเคดูแข่งก่อน